แม่โหดเนาะ
แม่โหดจริง แม่โหด
แม่
นักรบก็ไม่ชอบยอดรักก็ไม่ชอบ
คิดถึงคนที่รักปฏิบัติตามวินัยจราจรปีใหม่นี้กลับบ้านปลอดภัยจากสสสสำหรับวันนี้เหมียวขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เว้ากับไผลูก ฮะ เว้ากับไผ เว้ากับไผ สิแม่เบิ่งแล้วนะ เว้ากับไผ อีหล่าเว้ากับไผ ใส่เบิ่งนำแหน่
จิตใจและความประพฤติที่สะอาดและมีระเบียบ เป็นรากฐานสำคัญของชีวิต ทั้งจิตใจ ทั้งความประพฤติ ดังนั้นใช่จะเกิดดีขึ้นเองได้ หากแต่จำต้อง
เฮ็ดหยังนั่น เฮ็ดหยังนั่น
และสนับสนุนส่งเสริมกันอย่างจริงจัง
แซ่มาแม่เว้านำแหน่ เว้ากับผู้ใด
ตั้งแต่บุคคลเกิด ดังที่มนุษย์ไม่
เว้ากับผู้ใด
ภาษาใด ได้เฝ้าพยายามกระทำสืบต่อกันมา